สวัสดีครับ ชื่อออฟนะครับ สุพนัทเชื้อเมืองผ่านครับ วันนี้มาทำตัดกราม V-Line ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ ปัญหาที่ที่ชัดเจนที่สุดนะครับคือความใหญ่ของหน้ามันไม่เรียว มีโครงหน้าที่ค่อนข้างบานกลมแล้วก็ตรงคางอะครับไม่มีมิติคืออ่ามันกลมไปเลยครับ คุณหมอเลยแนะนำให้ตัดกรามแล้วก็ทำ V-Line ไปด้วย เอาเป็นแบบว่าเซียนเลยดีกว่า อยากให้หน้าเรียวเรียว เอาจริงๆก็คือตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยฮะ ตอนเด็กๆก็คือก็จะโดนเพื่อนทักว่าหน้าบานหน้ากลมเนี่ยฮะ บางทีก็ล้อลูกชิ้นซาลาเปาอะไรประมาณนี้ฮะ ครับ แล้วก็ดูรีวิวผลงาน อย่างที่ผ่านมาก็แม่สีตางเห็นแบบชัดเจนเลยโครงกระดูกเขาแบบตัดสวยแล้วก็เป็นแบบเรียวเห็นได้ชัดเจนครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะเข้ารับการผ่าตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามเคสตัดกรามผมด้วยนะครับ